บรรยากาศเช้านี้ หมอกลงจัดมาก หมอกลงจัดมากทำให้เรามองไม่เห็น
ตอนนี้ยังมีหมอกอยู่เลยนะคะ
ใช่ทำให้เรามองไม่เห็น Zermatt ตรงนี้ เอ้ยขอโทษค่ะ Matterhorn Matterhorn ตรงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศของเมือง Zermatt นะคะ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาโอ้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะป่า
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้า snow ตก
วิวนี่สวยมากนะคะ เมื่อเช้า snow ตกเยอะมาก หนาว หมอกเยอะมากค่ะ
ตอนนี้ยังมองไม่เห็น Matterhorn นะคะ เพราะว่าหมอกลงจัดมากแล้วเราก็ยังขึ้นเขาไม่ได้ด้วย ไปพักที่สถานีมา
ใช่ต้องรอกลางวันก่อนนะคะ
รอดูอีกทีนึงว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า
ใช่
ต้องรอลุ้น
เราลุ้นตอนกลางวัน เดี๋ยวเราหนูตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เอ้ย
ก็ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ก็คงจะช้อปปิ้งอยู่ในเมืองอะค่ะ ก็คงอยู่แถวๆนี้เนาะ แต่หนาวจริงไม่ไหวแล้ว ขอเข้าห้องก่อน
Zermatt เป็นหมู่บ้านเล็กๆทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ที่ล้อมรอบอยู่ท่ามกลางเทือกเขาแอลป์อันโด่งดัง ซึ่งจุดมุ่งหมายส่วนใหญ่ของนักท่องเที่ยวที่ไปที่เมืองนี้ก็คือยอดเขา Matterhorn นั่นเองค่ะ
หรือยอดเขาที่มีอยู่บนโลโก้ของช็อกโกแลต Toblerone ที่นาราเคยทานนั่นแหละค่ะ
วันนี้เราก็จะขับรถออกจากเมืองเลาทันบูเน่นไปที่เมือง Zermatt ค่ะ แต่เราก็จะมีแบบเอารถขึ้นรถไฟ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็จะถึง Zermatt แล้วค่ะ Yes.
แจ๊ <laughs> ออกเสียงไงไม่รู้นะคะ เพื่อที่จะมาขึ้น shuttle ไป Zermatt ต่อ ที่จอดรถค่อนข้างแคบเพราะว่ารถเราใหญ่ด้วย ถ้าเราไปถึง Zermatt แล้ว เราก็จะเห็นได้เลยว่าเมืองนี้เป็นเมืองปลอดรถที่ใช้น้ำมัน รถที่ใช้กันในเมืองทั้งหมดจะเป็นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นปุ๊กที่เช่ารถขับมาจึงต้องจอดรถทิ้งไว้ที่เมืองแตชค่ะ แล้วก็นั่งรถไฟจากเมืองแตชอีกประมาณ 10 นาที ก็ถึง Zermatt แล้วค่ะ ค่ารถไฟไปกลับจะอยู่ที่ประมาณ 16.4 ฟรัง หรือประมาณ 600 บาทไทยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมือง Zermatt กันแล้วนะคะ นี่ก็คือสถานีรถไฟของ Zermatt ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆเมืองหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถเดินท่องเที่ยวได้ทั่วเมืองเลยค่ะ ด้านหลังที่เห็นนั้นก็คือเทือกเขา Matterhorn นะคะ ที่เป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะขึ้นไปกันค่ะ คลิปนี้มีเซอร์ไพรส์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราเดินช้อปปิ้งยามเย็นนะคะ มีทั้งร้านแบรนด์เนม ร้านอาหาร ร้านรวงต่างๆ คืออัดแน่นเพียบ โรงแรมก็เพียบเลยนะคะ เดินกันเล่นชิลๆได้เลย อันนี้ปุ๊กถ่ายนะโรงแรมที่ปุ๊กพัก
อ่ะสวัสดีค่ะน้องนะวันนี้เราจะมากินขนมกัน
เรามาพักที่โรงแรม Zermatt ก็คือโรงแรม Hotel Ambassador นะคะ แล้วห้องที่เราจองไว้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจองทำไมห้องสวีทนะคะ
มีช็อกโกแลตขายด้วยนะน้องๆ
ก็ มี2ห้องนอน แต่เรามากัน3คนพ่อแม่ลูก พามาดูก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ เรา
อันนี้
มาสามคนเข้านั่งนี่
สามารถมานั่งทานอะไรกันตรงนี้ได้นะคะ
ใช่อย่างเช่นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ
ดูทีวีตรงนี้ได้ นอนตรงนี้ได้ เปิดไปมันจะเป็นระเบียง แต่ว่าตอนนี้มันมืดละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันมืดเลยนะคะ
เนี่ย ใครรู้ว่านี่คืออะไรบอกหน่อยนะ แต่เราเข้าใจว่ามันคือฮีเตอร์ ถ้าใครเป็นผู้รู้ช่วยคอมเมนต์ไว้บอกหน่อยนะ เพราะเราเห็นมันมีอุ่นๆออกมา เห็นมีทุกโรงแรมเลยที่อยู่แบบตีนเขา แล้วเราก็จะเข้าใจว่าห้องนั้นมันไม่มีแอร์มาโดยตลอด มีตู้เสื้อผ้า เซฟ นมนาราเธอกินอะไร ช็อกโกแลตไหลช็อกโกแลตไล่ชกเพื่อนๆหน่อย ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนอะ จำไม่ได้ จำไม่ได้อะ
จุงฟ้าว
จุงฟ้าว
หยิบถุงมาด้วย เดี๋ยววางไว้กลางพื้นอ่ะมาดูห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำค่ะ
ก็จะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ
อันนี้
แล้วก็
94นะคะ
ห้องสวีท
9
มี2แถบ
มี2ก๊อกเลยนะคะ
แล้วก็
มีห้องน้ำ 2 ห้องด้วยนะ
อีกห้องหนึ่ง ก็คงจะเป็นห้องที่เราจะนอนคืนนี้นะคะ
มันก็คือกระเป๋าเดินทางนั่นเอง
อยู่นี่ ก็เป็นชั้นวางของ
ค่ะ
อันนี้เราอยู่ชั้น4ชั้นบนสุดเนาะมันก็เลยแบบ อารมณ์ใต้หลังคานิดนึง ด้านนี้เป็นวิวอะไร
วิวเมือง
ด้านนี้จะเป็นวิวเมืองค่ะ
วิวเมือง แล้วก็มีหิมะนะคะ
ส่วนใหญ่ร้านที่นี่ก็จะปิด1 ทุ่มก็จะปิดกันหมดแล้วเนาะ แล้ววันอาทิตย์ร้านที่สวิตก็ ไม่ค่อยเปิดส่วนใหญ่แต่วันนี้วันจันทร์
สำหรับโรงแรม Hotel Ambassador Zermatt นะคะ ถือว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมากๆเลย สามารถเดินไปเดินกลับได้สะดวกสบาย มีห้องพักเยอะ มีอาหารเช้า ห้องพักสะอาด ภายในกว้างขวาง แล้วก็สามารถที่จะเดินช้อปปิ้งไปไหนมาไหน ในตัวเมืองก็ได้เลยนะคะ ราคาตกอยู่ที่ 15,700 บาทต่อคืน และโรงแรมที่นี่นะคะ ยังมองเห็นวิวเทือกเขา Matterhorn ได้ด้วย ชิลมากๆเลยล่ะ
บรรยากาศ Zermatt ล่าสุดตอนนี้ประมาณ กี่โมง ประมาณ 11 โมง เที่ยงเที่ยงนะคะ ซึ่ง snow ตกหนักมาก หนักมากจริงๆ แล้วเราก็คือเมื่อเช้าไปถามมาแล้วรอบนึงเรายังขึ้น Matterhorn ไม่ได้ เราจากบรรยากาศที่ดูนี่ snow ขนาดนี้คาดว่าก็ยังน่าจะขึ้น Matterhorn ไม่ได้วันนี้ ทริปเราน่าจะ ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ ช้อปปิ้งใน Zermatt เนี่ยแหละค่ะ แง แต่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะ
สำหรับวิธีขึ้นชม Matterhorn นะคะ จะมีอยู่ 2 วิธีที่นิยมกัน 1. ขึ้นรถไฟจาก Zermatt ไปเกลนาแกตใช้เวลาประมาณ 50 นาที ค่าใช้จ่ายไปกลับจะอยู่ที่ประมาณ 110-130 ฟรังก์ แล้วแต่ฤดูกาล ถ้ามี Swiss Pass ก็สามารถลดได้ 50% กับ 2. ขึ้นกระเช้า Glacier Paradise จะใช้เวลาประมาณ 40 นาที ค่าใช้จ่ายไปกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 ฟรังก์ ถ้ามี Swiss Pass ก็จะลดได้เช่นกัน นี่คือภาพจาก CCTV จากแกลนอแกตในวันที่เราตั้งใจจะขึ้นไปนะคะ เราแทบจะมองไม่เห็นเทือกเขา Matterhorn เลยค่ะ และความเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือเราต้องการที่จะมาขึ้น Matterhorn แต่เราก็อดขึ้น Matterhorn จนได้ เนื่องจากสภาพอากาศไม่เป็นใจนะคะ แต่เราก็ได้มาเดินเล่นในหมู่บ้าน Zermatt แทน ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็มีร้านรวงเพียบเลยค่ะ มีแบรนด์เนม มี museum แล้วก็มีโบสถ์ด้วยนะคะ ปุ๊กแอบแวะที่โบสถ์ไปนั่งทำสมาธิอยู่สักนิดนึงด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในวันที่เราไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าแทบจะมีพายุหิมะ อันนี้จะเป็น Zermatt Matterhorn Viewpoint นะคะ ปกติจะเห็น Matterhorn อยู่ตรงนี้ แต่เนื่องจากหิมะตกค่อนข้างหนักนะคะ เราก็เลยไม่ได้เห็นค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก อันนี้จะเป็นถนน Hinterdorf นะคะ เป็นถนนเก่าแก่ที่จะมีบ้านเก่าแก่อยู่ค่ะ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศใน Zermatt นะคะอันนี้จะเป็นบ้านของผู้ก่อตั้ง Zermatt ซึ่งปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็นโรงแรมหรือไม่ก็สถานที่ราชการสักอย่างหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งใน Zermatt เนี่ยจะมีลานกิจกรรมให้เราทำมากมายเลย ร้านอาหารก็จะมีให้เลือกหลายร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านญี่ปุ่นหรือร้านอาหารไทย หรือจะเป็นร้านอาหารท้องถิ่น อันนี้ปุกเลือกทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ เซอร์ไพรส์ตอนไฟลุกเหมือนกันค่ะ ผัดกันสดๆต่อหน้าเลยค่ะ
คือที่นี่นะอาหารอร่อยมาก แบบไฟลุกตกใจหมดเลย
<laughs> ก็เป็นที่นิยมนะคะ เห็นคนเข้าร้านมาเรื่อยๆเลย และนี่ก็คือ Zermatt ในยามค่ำคืน
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดินเที่ยวไปดูช้อปปิ้งซื้อของฝากมาให้คนที่บ้านก็ได้ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย ขอไปเล่นก่อนนะ
บ๊ายบาย Zermatt นะคะสำหรับเมืองนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าที่มาเลย แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เพราะว่าค่าครองชีพที่เนี่ยค่อนข้างสูงเลย แต่ก็คุ้มค่ามากๆ แม้เราจะไม่ได้ขึ้น Matterhorn นะคะ แต่วิวของที่เนี่ยก็ติดแบบติด top ของโลกเลย แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเอาวิวสวยๆของ Zermatt มาฝากแล้ว เราก็ขอฝากเพื่อนๆสำหรับ EP ถัดไปด้วย
ขอกดติดตามให้ด้วยนะ
ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกท่านเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ นาราพาไปชิลขอบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
เจอกัน EP หน้า
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ